แสตมป์ อภิวัชร์เตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ 7 ปี กับแสตมป์ ด้วยรักและแอบดี 24 กันยายนนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เปิดขายบัตร 6 สิงหาคมนี้ที่ livenation.co.th แสตมป์ อภิวัชร์เตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ 7 ปี กับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่ 3 ที่จะอัดแน่นด้วยความพิเศษกว่าทุกครั้ง พร้อมจัดเต็มความมันและความสนุกกว่าเคย ในแสตมป์ ด้วยรักและแอบดี ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 กันยายนนี้ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี จัดโดย Live Nation Tero หลังประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก แสตมป์ เกรียนเดย์ และครั้งที่ 2 แสตมป์ ฟ้าผ่า ล่าสุด นักร้องนักแต่งเพลง นักดนตรี มากความสามารถ แสตมป์ อภิวัชร์ เอื้อถาวรสุข เตรียมกลับมาจัดคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้ง หลังปล่อยให้แฟนๆ รอคอยมานานกว่า 7 ปี กับคอนเสิร์ต แสตมป์ ด้วยรักและแอบดี ที่จะจัดเต็มทุกความพิเศษ ทั้ง checklist ที่จะขนกันมาโชว์แบบแน่นๆ จากทุกอัลบั้มที่สร้างสรรค์มากว่า 17 ปี แขกรับเชิญคนสำคัญที่จะมาร่วมสร้างสีสัน ความสนุกและโปรดักชันที่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้ครั้งไหนๆอย่างแน่นอน โดยหนุ่มแสตมป์ได้เผยถึงความรู้สึกและที่มาของคอนเสิร์ตด้วยรักและแอบดี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 กันยายนนี้ ให้ฟังว่า ดีใจมากๆที่จะได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตอีกครั้ง คิดถึงเสมอและคิดอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ว่าจะเตรียมอะไรไปโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของผมในรอบ 7 ปี ชื่อว่าด้วยรักและแอบดี เป็นชื่อที่แฟนๆช่วยกันเสนอกันเข้ามาทางแฟนเพจ ซึ่งมีชื่อที่น่ารักและสร้างสรรค์เยอะมาก แต่ชื่อนี้มันติดอยู่ในหัวของผมตลอดเวลา และในช่วงนั้นหนังเรื่องทอ ด้วยรักและอัศนีกำลังเข้าฉายอยู่พอดี เลยคิดว่าเป็นชื่อที่ติดปากดีครับ อีกอย่างแอบดีเป็นเพลงรักที่ผมไม่เคยเล่นในคอนเสิร์ตใหญ่ในช่วงที่ผ่านมา เลยคิดว่าเป็นธีมที่ดีเลยทีเดียวครับ ห้ามพลาดคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ 7 ปีของแสตมป์ อภิวัชร์ที่จะจัดเต็มความสุขสนุกสุดพิเศษ กับแสตมป์ ด้วยรักและแอบดี ในวันเสาร์ที่ 24 กันยายนนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีสำหรับแฟนเพลงของแสตมป์ อภิวัชร์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วไปเจอกันวันเสาร์ที่ 24 กันยายนนี้ค่ะ
ไหนอาการมันเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้สึก ไม่อยากทำอะไรเลยครับหมอ
ออกกำลังกายบ้างไหม
ผมขี้เกียจนะครับ
งานอดิเรกล่ะ
ผม ชอบนั่งดูปลากัดครับ
หมอว่านะ คุณต้องทำอะไรที่มัน Impact มากกว่านี้
Impact เหรอครับ
หมอว่านะ คุณต้องคุยกับเพื่อนให้มากขึ้น แล้วก็ต้องคุยกับคนที่ใจดีกับคุณ คนที่ส่งพลังบวกให้กับคุณ
ด้วยรักและแอบดี คอนเสิร์ตสุดอบอุ่นจากแสตมป์ อภิวัชร์ 24 กันยายนนี้ Impact Arena เมืองทองธานี เริ่มจำหน่ายบัตร 6 สิงหาคมนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สร้างสรรค์โดย Live Nation Tero
ดีขึ้นบ้างไหม
ก็แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง แต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที
คุยกับใครอะ?